เขามาปรึกษาเรายังไงไหมพี่ชายพอเขาเห็นเรา
ครับ พี่ป๋อจริงๆแล้วถามมาตั้งแต่ตอนคือตั้งแต่ปีที่แล้วตลอดทั้งปีไทยก็เริ่มดูแลตัวเองแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็เจอพี่ป๋ออยู่เรื่อยๆพี่ป๋อถามไหวเปล่าวะมันยากเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแบบถามอยู่ตลอดแต่ก็คือแบบคือใจก็บอกพี่พี่ป๋อนั่นแหละคือแบบถ้าคนวัยเราเนี่ยอย่างชายทำได้ทุกคนก็ทำได้อะแต่ว่ามันมันแค่ความ มันต้องตั้งใจแล้วก็เริ่มต้นทำมากกว่า
แล้วอย่างของพี่พี่ชายนี่ใช้ระยะเวลากี่เดือนเท่าไหร่พี่ถึงได้หุ่นตรงนี้มา
ช่วงแรกๆเลยเนี่ยใช้เวลาแบบ ประมาณ สามสี่ เดือนที่ ที่ที่เปลี่ยนเลย
ครับ
แต่ก็คือแบบมันก็ต้องต้องตั้งใจเต็มที่ทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของการออกกำลังกายอะไรหมดทุกอย่างแต่จริงๆมันมันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนเข้าใจเพราะว่า คนกลัวเหนื่อยหรือว่ากลัวที่มันมันจะแบบลำบากอะไรเงี้ยคือแบบถ้าถ้ามันทำอย่างตอนที่นายทำแล้วมันมันเริ่มเห็นผลนะมันจะเริ่มแบบมีกำลังใจมากขึ้นมันอยากจะทำต่อแล้วพอเห็นแล้วแบบเออเป้าหมายมันอยู่อีกไม่ไกลมากเราตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วพอไปถึงมันก็แบบนี่แหละ
มีกำลังใจ
สำเร็จทำทำได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างวันนี้รักษายากไหม
อ่ะ
รักษา
พอมันมาพอมันมาแล้วมันต้องดูแลมันยังไงบ้าง
ดูแลมันไว้
ใช่เก็บมันไว้ยากกว่า <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามัน มันมันคือการเปลี่ยนเปลี่ยนไลฟ์สไตล์
อืม
มันไม่ใช่แค่แบบทำประเดี๋ยวประดาวเสร็จได้ผลเสร็จแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมมันก็จะย้อนกลับไปไปร่างเดิมที่เราเราเริ่มต้นนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราคิดว่าแบบโอเคไทยไทยไทยอย่างของชายมีความตั้งใจว่าแบบชายอยากจะรักษาสุขภาพมันก็เลยแบบมีเป้าหมายชัดเจนอยากจะแบบอยู่มีแรงพอที่จะอยู่เล่นกับลูก มีความสุขกับครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโอเคงั้นเราวางเป้าหมายของเราไว้ไกลๆเอาไว้แล้วก็ พามันไปให้มันในอยู่ในทิศทางนั้น
ก็แล้วอยากอยากคงร่างไว้อีกนานร่างทองเนี้ยค่ะ
อีกนานไหมอะ
หุ่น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 
คือ
มาเป็นเดย์เลยไหม
ไม่ร่างทองไว้
คืออยากอยากคือมันมันคงไม่ได้ถึงขนาดตอนที่แบบลงไปสุดตอนนั้นเพราะว่าอันนั้นคือทำเพื่อที่จะพาตัวเองไปให้เจอว่าแบบเออเราไปถึงตรงนั้นได้จริงๆแต่ตอนเนี้ยเราก็หา balance กลับมาแล้วเราแบบใช้ชีวิตปกติได้ทำแบบสิ่งที่เราอยากจะทำทานในสิ่งที่เราอยากจะทานแต่ในขณะเดียวกันก็ยังแบบไม่ได้ทิ้งไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเพราะว่าคือพอมาอยู่ตรงนี้แล้วถึงได้รู้สึกว่าแบบ เออชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆแบบสุขภาพอะไรต่างๆคุณภาพชีวิตอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็อย่างเนี้ยเวลาพี่ป๋อมาคุยด้วยขอความแบบคำแนะนำหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยเราเราเราเป็นแรงใจให้คนอื่นได้ว่าแบบเออถ้าถ้าเราทำได้แบบนี้ก็มันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนอื่นที่จะทำได้เหมือนกัน
อย่างพี่ชายกับพี่มิกก็จับคู่พากันไปเลยใช่ไหม
ใช่ก็ตอนนี้ก็คือคือแบบ
ทั้งบ้าน
กลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวไปแล้วก็คือจะนัดเจอกันตลอดอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมีเจอกันแบบสี่ห้าวันแน่นอนที่แบบจะไปออกกำลังกายไปทำนู่นทำนี่อะไรด้วยกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นเป็น แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีที่ที่ครอบครัวได้มาแบบมันมันใช้เวลาด้วยกันในแบบที่มันมีคุณภาพจริง
อย่างนอกจากเรื่องลูกแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่พี่ชายทำแบบตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยนเป็นร่าง
โอ้โหมันหลายอย่างสุขภาพนั่นแหละมาเป็นหลักเลยเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินแขนชา
<laughs>
ขวามือก็ไม่ใส่
เราเราจะมีอะไรไหมขาขา
เออเรามี
มี
เรามี
มัดฉาไว้ค่ะ
ไม่แต่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนั้นจริงๆเหมือนกันคือแบบก่อนสักสองปีที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามันแขนซ้ายแขนซ้ายชา แขนขวากับแขนมา เลยแบบ แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอ่ะมันแบบนี่มัน มันกลัวมันเกิดความกลัวคือแล้วไทยไทยก็ ก็คือเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคือถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวมันคงไม่ได้ถึงจุดที่ทำให้เราคิดได้ว่าเราควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่มัน มันก็ทุกคนอ่ะก็เลยรอที่จนกระทั่งมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะแล้วค่อยมานั่งแก้ไขทีหลังก็โชคดีที่ที่ยังยังทำอะไรได้ทันยังแก้ไขได้ทันเพราะตอนนั้นอ่ะคือแบบเป็นเป็นอาทิตย์เลยแล้วจนรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอต้องไปดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันเริ่มแบบมันไม่ได้สลัดละหายอะมันไม่ได้ไปเองอ่ะมันมันไม่ใช่ชากาแฟแล้วไงมันกลายเป็นแบบชาจริงๆแล้วอ่ะก็เลยแบบนี่แหละคุณหมอก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วมันมันต้องมันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองเพราะเราก็คิดว่า
ชาจริงๆ
เราทำได้เต็มที่แล้วเราแบบออกกำลังกายแล้วดูแลเรื่องอาหารแล้วแต่จริงๆแล้วมัน พอวัยที่มันเปลี่ยนไปไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราทำพอแล้วมันอาจจะไม่พอแล้วก็ได้
อืมแล้วตอนนี้มีพี่ชายมีแบบปัญหาเรื่องสุขภาพตรงจุดไหนไหมครับหรือว่าแข็งแรงสมบูรณ์
ตอนเนี้ยคือชายรู้สึกเลยว่าแบบชายชาย happy มากกับ กับสุขภาพกับการคุณภาพชีวิตของตัวเองเพราะว่าพอมันพอมันได้ ได้เหมือนได้ลิ้มรส <laughs> ความแบบความสดชื่นความแบบสดใสแรงอะไรที่มันกลับมาแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยมันมันต่างจากตอนที่เราแบบพาตัวเองไป ไปจุดที่มันแย่มากๆเลย แล้วเราเราได้ได้ได้กลับมาแบบ ทำอะไรที่มันมันที่อยากจะทำอีกครั้งหนึ่งมัน แล้วตอนนั้นคือรู้สึกว่าทำไม่ได้แล้ว
ครับ
รู้สึกว่าแบบ ละครก็น่าจะเล่นไม่ไหวแล้วเวลาไปอยู่ตามกองถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบคนชอบคิดว่าการเป็นนักแสดงจะมีภาพอย่างหนึ่งสะสบะสะดวกสบายแต่การที่ไปทำงานในแต่ละวันไปอยู่ตามกองถ่ายนะมันแบบ มันมันยากลำบากพอสมควรนะแล้วแบบพอถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า โทรไปบอกกี้อะว่าแบบเนี่ยไม่รู้ว่าจะจะนั่งทำแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนแล้วอันนั้นคือแบบมันมันก็ ใจแป้วเหมือนกันเพราะว่านี่คือสิ่งที่รักสิ่งที่อยากจะทำตั้งใจที่จะทำมาตลอดชีวิตแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งแล้วเราเรา เราคิดเราเหมือนแบบ เริ่มยอมรับแล้วอะว่าเราทำไม่ได้ มันก็เลยแบบ มันมันมันพลิกไปเยอะมากชีวิตมันเปลี่ยนถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปมันก็คือแบบมีแต่ลงอย่างเดียวแล้ว
อย่างพอพี่ชายกลับมาร่างทองพี่วิกกี้ แบบมีห่วงมากขึ้นไหม
ไม่เห็นห่วงเลยอะ <laughs> ไม่ไม่มีแบบเป็นคนที่แบบไม่หึงไม่ห่วงไม่อะไรเลยแต่ก็แบบพยายามจะแย่ๆอยู่เหมือนกันนะว่าแบบ
แย่แย่ยังไง
แบบก็ห่วงบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็
พอเราโชว์เยอะ
เขาเขาเขาชอบให้โชว์เขาอยากให้แบบเขาภูมิใจ
ๆเออ
ที่ว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันมันอย่างน้อยเราเราก็แบบเหมือนกี้ก็เองก็เริ่มมาแบบสนใจอยากจะดูแลสุขภาพบ้างอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเหมือนกันมันก็เลยอย่างที่บอกไปมันกลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวคือไม่ใช่แค่มิกชายกับมิกอย่างเดียวนะ กี้เองก็มาคือลูกชายก็ไปเตะฟุตบอลอยู่แถวนั้นคืออะไรมันก็เลยกลายเป็นกิจกรรมครอบครัวไปตอนนี้เหลือเบนซ์เบนซ์
เออบิวบิวหรือยังคะ
ต้อง
<laughs> อยู่
ไปไปบอกยัง
บิวเป็น
ยังยังคุยกันอยู่นี่เลยเบนซ์คือแบบยังยังไม่ happy กับการ <laughs> ต้องถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าพี่วิกกี้ไปออกรายการล่าสุดของแอรินเขาก็พูดถึงชื่นชมพี่ชายว่าเป็นคนทำให้เขาเปลี่ยนเปิดใจเรื่องความรักจนสู่ถึงวันนี้ที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วรู้สึกไงกับแม้เขาจะไม่พูดกับเราแต่เขาเวลาไปให้สัมภาษณ์อื่นเขาจะชื่นชม
อ๋อ
พี่ชายเสมอ
อวยยศสามีอ่ะ
<laughs> คือกี้เป็นคนน่ารักแบบเนี้ยคือแบบเขาเขาเป็น คนที่ support ไทยทุกๆอย่างทั้งเรื่องของแบบกำลังกายกำลังใจคือเขาจะเป็นคนที่คอยคอยแบบ support ในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งบางครั้งที่แบบอย่างช่วงก่อนหน้านี้เขาก็ support จนแบบ เกินเกินเบอร์เหมือนกันนะ <laughs> อย่าง
ยังไงคะ
ตอนช่วงก่อนหน้านี้ชัยแบบคือทิ้งตัวแล้วไงชัยก็แบบกินสนุกนู่นนี่อะไรแบบเต็มที่อ๋อเป็นความสุขของพี่ชายเขาก็จะแบบ
อ่
ไม่มีการเบร
เสริมเต็มที่
า
กไม่มีการเบรก
ไม่เบรกกันเลยไงมันก็เลยกลายเป็นแบบโอ๊ยเลยเถิดไปไกลมากพอแบบกว่าจะกลับตัวมาได้มาตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นมา support กันในเรื่องแบบนี้บ้างแทนมันก็เลย ค่อยๆพลิกกลับมาแต่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือมันจะมีความเหมือน มันมันมันค่อยๆพัฒนาความความสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเขาว่าคือชายรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากี้เขาเป็นคนที่ไม่ ไม่เชื่อในเรื่องของความรักไม่เชื่อในสถาบันครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาครอบครัวเขาแตกแยกกันมาก่อนอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยความรักความความความอบอุ่นความแบบสถาบันครอบครัวมันสามารถที่จะยืนอยู่ได้แข็งแรงได้จริงๆถ้าเราแบบ ร่วมกันคอยคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและคอยแบบคอยสื่อสารกันตลอด
อืม
แสดงว่าเรื่องนี้
พี่ชายรู้สึกไงด้วยความที่เราเป็นสามีเราเวลาภรรยาไปคุยไหนเขาก็จะอวยยศว่าพี่ชายดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันมันแต่พอได้ยินมาแล้วมันรู้สึกแบบ
ฟูฟู
feel แบบ
<laughs> มันก็ฟูอยู่คือแบบมันมันไทยไทยว่าอย่าง อย่างครอบครัวไทยไทยว่าไทยโชคดีที่แบบทั้งคุณพ่อคุณแม่เองทั้งพี่น้องมิกหรือว่าใครก็แล้วแต่จะเป็นแบบสาย support จะเป็นคนคอยเป็นกำลังใจคอยเป็นเป็นแบบฟูกให้เราล้มไปให้ได้เสมอเพราะฉะนั้นคือแบบพอกี้กี้มาก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันคือเขาจะแบบ คือเราจะทุกข์หรือเราจะสุขเราก็จะอยู่ด้วยกันเราก็จะคอย support กันแล้วเราจะแบบไม่ ไม่ มั่นใจอะเวลาออกไปทำอะไรหรืออะไรเราจะไม่กลัวว่ามันล้มไปแล้วมันจะ ไม่มีที่ support ไม่มีคนเอออย่างน้อยไทยมีแบบมี
ไม่มีใคร
safe zone ของไทยที่มันแบบ ล้มทางไหนก็ทั้งบ้านทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทั้งพี่น้องทั้งกี้อะไรตรงเนี้ยก็คือเป็นเป็นที่ที่ปลอดภัยของชายได้เสมอ
ค่ะถ้าถ้ามีแบบว่าผู้หญิงหลายคนที่อาจจะยังเคยคิดแบบพี่วิกกี้ที่แบบยังไม่เชื่อความรักพี่ชายอยากบอกอะไรคะ
ตัวเองเหรอ
เออแล้วจะถาม
ก็คือค่ะ
เสียงหัวเพื่อนดังมาก
เสียงในหัวแค่เสียงในหัว
แต่บางคนกลัวความรัก
ใช่ไม่อยากมีคู่อะไรเงี้ย
เออยังไง
มันจริงๆมันไทยไทยเข้าใจกับเอ่อความความความที่เราโตมาแตกต่างกันต่างคนอาจจะต่างเจอเรื่องราวครอบครัวหรือว่าการแบบสภาพแวดล้อมที่มันแตกต่างกันแต่ว่า
ครอบครัว
อยากให้เชื่อว่าจริงๆแล้วมันก็มีนะมันก็ต้องมีคนหนึ่งหรือว่า แบบ support system อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักคนรักหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเราที่สามารถที่จะ เป็นกำลังใจที่ดีให้เราคอยเป็นแบบ เป็นเป็นเสาหลักหรือว่าคอยช่วยประคับประคองให้เราสามารถที่จะไป มี มีมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เราสามารถเราถ้ามันเราไม่ไม่เชื่อในเรื่องของความรักไม่เชื่อในเรื่องของสถาบันครอบครัวไปเลยแล้วคิดว่าอนาคตเรายังไงก็ จะแย่อย่างเดียวเนี่ยมันมันเราเราอะแหละจะเป็นคนพาตัวเองไปถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นคือแบบอย่างน้อยให้เปิดใจให้เชื่อว่าแบบจริงๆแล้วมันมีนะคนรอบข้างอาจจะไม่ใช่คนรักหรือว่าอะไรอย่างเดียวแต่ว่าคนที่จะคอย support เราหรือว่าจะจะให้กำลังใจเราให้เราสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าแบบที่ ที่ที่จะพาไปถึงจุดมุ่งหมายที่ดีได้
แสดงว่าแบบความมั่นคงแบบเวลาคู่เราเจอข่าวสามย่ออะไรแบบนี้ค่ะเรามีวิธีการคุยกันยังไงให้แบบเข้าใจกันพี่ชาย
ส่วนคือไทยว่ามันมันน่าจะมาจากพื้นฐานความความสัมพันธ์เรามากกว่าคือถ้าเราปูเราเราอยู่ด้วยกันเราสร้างความเชื่อใจให้กันและกันเราแบบไม่เคย นอกลู่นอกทางเราแบบ เราเป็นคนที่คือเราเราจริงใจต่อกันมาตลอดอยู่แล้วอะคืออะไรที่มันจะเข้ามา ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันมันก็ไม่สามารถที่จะมาทำให้ให้ให้ความสัมพันธ์เราสั่นคลอนได้
อืมโอเคครับ
ค่ะเลิศค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูจะเชื่อพี่นะ
เห็นไหมกูบอกแล้วมันถามเอง
<laughs>